สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนมานั่งพี่กุ้ง
สวัสดีพี่น้อง
มานั่งพี่
โอ้ยแมงวันหลายครับแมงวัน
เอาไปให้ลุงไหมเข่าจกก็ได้
มานั่งนี่ก็ได้ ไปบุญก็มากินข้าวนำเด้อพี่น้องเด้อมาใกล้ๆนางกุ้งยันนางกุ้งบ่เห็นพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
อย่าตีนไม่รู้
กินข้าวก่อนพี่น้อง
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้ออีนางเฮ็ดเด้อ
ว่าสิไปอั่น
กินเป็นบ่
เข้าสวรรค์
ข้าวสวรรค์ต่อพี่น้องเลย กะสิมา เว้าเรื่องอาการของบ่าวตาถามเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ดีขึ้นแล้วพี่น้องไข้แน่แล้วหมดสโลมทงหนึ่งพี่น้องเลยหมดน้ำเกลือทงหนึ่งแล้วก็ แพทย์หมอเพิ่นจัดยาให้กินพี่น้อง
โอ้ยคล้ายแบบของอะไรนะท้อง
นี่อ้นแบ่งมาให้อ่อมเขียด
ท้องเอ็นเลยเนาะ เจ็บแต่คลายเจ็บ
แพทย์เพิ่นว่าอะไร
ท้องเอ็น เจ็บแต่คลายเจ็บแต่คลาย
เบิ่งเจ้า
หึ
เบิ่งเจ้า
เอา
<laughs> พาเขาไปไวๆเลยว่าเขาเจ็บแห้งเขาสิตายเลยว่ะย่องหมอนี่ว่ะ ก็มาขึ้นรถเลยค่ะ
กินยังในวัน
จ้ะ
กูแล้วยามันไปกินบ่มันเห็ดเวียกแล้ว
อืมยามไปพุ่นมาพี่ก็มีแต่กินข้าวกับปลาทู กับกินน้ำเท่านั้น
ช่วงนี้สมระวังเด้อหยุดก่อน ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
เมื่อคืนทางก็ยังกินหน่อไม้กับแจ่วหยุดก่อน ลำบากเลยนะครับเป็น อากาศร้อน
อันนี้เลยบ่ได้ฮู้ทาง มันพิจารณา
กันว่ายังบ่ดีบ่เศร้าแล้วมัน โทรหาป้า มันบอก
อืม
มันบ่กินข้าวกินน้ำลุกมากินข้าวกินน้ำ
กินมาทันยาทันเยอะ
อันเบอร์เฮาให้มันทันแปดโมงนี้
อืม
นี่เก้าโมงสิบโมงเฮาบ่ให้กิน
มันคันยา
บ่อยากขึ้นนะ
ไม่อยากจะกินแล้วค่ะแล้วค่ะ เข้มแข็งเอาแล้ว
ฝนตกเนาะ
ไปโรงหมอเงินบ่มีจักกีบ ใครจะโทรหาเอาอ้นเพิ่นหับสายพี่น้อง แต่ตีสามพู้น สามโมงเช้า
เราเจ็บท้องแต่สองโมง
สองโมงบ่
เราเจ็บท้องอ่ะ
ได้ยินอยู่ตั้งแต่สามโมงพุ่นแหละคือบ่เช้าจักเทื่อวะว่ะ
เฮาว่าลูกชงมาให้กิน
โทรหาไผเด้อโทรหาไผวะ
ชงยาตันโช
โทรหาเอาอ้นพี่น้อง
ชงยาตันโชไม่กินแล้วโคสิไข้แน่บ่
ก็เลยอัน ยืมเงินเนออ้นสามแสนมื้อเช้านี่พาน้องไปโรงหมอ
ยานะเนาะลืมลืมให้กินก่อนยายานะนะดีกระเพาะ ยาอันขาวๆนะกระต่าย
เอออย่ากะกะกะกระต่ายฮะ
กินข้าวปิ้งปลาทูพี่น้องเลย หน่อไม้ต้มแจวกะปิ อ่อมเขียดอ้นแบ่งให้ ตำหมกแตง อ้นก็สิได้เข้าสวรรค์อีกมื้อนี้พี่น้องเลย
ไม่ตีไม่ลุกไม่กินข้าว
นอนพุ่นมา นอนพุ่นมาเลย
แม่นแม่นแล้วมื้อวัน
อืม
มื้อวันอาทิตย์กับโทศกาลเนาะ
แต่เช้าแล้ว
มันก็ได้เฮ็ดเวียกช่วยเขาไปช่วยกันอบอุ่นกัน
นั่งพูดกับมัน
เมื่อวานก็อีแม่ก็บ่ให้ออกมาว่ะ
แล้วอย่าง
หากบ่ได้เอาเครื่องนุ่งไปพี่น้อง อบอุ่นกันแหละไอ้น้อง
ถอดกับไปน้ำบ่ ไปเฮือนลุงค่ะ
อบ มันสิได้บ่ มา
เนาะ
เขาบอกให้ไปแล้ว
หามีแต่ดินอยู่เรือนน่ะเจ้าก็ อยู่กับหลาน
เขาบอกให้ไปแล้วใช่ไหม
บางทีก็อยากไปหาหลานอยู่อันห้าเจ็ดติ๊งก็ไปเอารถเมียนคัน ที่เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็ ท้องยังอ่อนพี่น้องเอ้ย ท้องแก่ใครแน่
อืมไปเพื่อนผีผีดมได้
ฮะ
ไปเพื่อนผีเลยผีดม
บ่
ท้องแก่บ่เป็นหยังบ่ ง่ายเนาะ
อืม ท้องอ่อนแล้วเขาบอกให้ไป ย้าน
พี่น้องก็ย้านบ่
อืม
พี่น้องก็ย้านบ่
พี่น้องพยาน
คำว่าสั้นกับมันยังมันเจ็บขึ้นมาอีกแล้วแมันไปหาเอื้อยฮะ หาป้าอ้นฮะ
ฟังเรื่องราว
โทรหายันบัด ป้านี่บัดอยู่สวรรค์มันไกล
ทางเบิ่งเราใครเนี่ยบ่ใครเหรอ
อืม
อืมป้ามันนี่แหละ กินนมใส่เมื่อกี้นี่มันหลดอยากอยากอิ่มไว้นะพี่น้องมันอยากแน่โลด
อืมห่างแล้วทาง ก็มา
ออกมาเลย อิ่มละ
อืมอิ่มแล้ว กินกาแฟนี่มื้อเช้านี่
ถ้าเจออ้นหับสายมื้อเช้านี่พี่น้องมันพอแต่สี่โมงเช้าเนาะไปกำลังนอนม่วนมันบอก
กำลังผ่านคัก
ไปกำลังนอนแซ่บแล้วก็หับสายจบเจอ ขอบมกขอบใจเอออ้นละลาย ไอ้อ้นจะออกไปกด จักประคันเดียวบ่เต้ก็ขี่บ่พระทำ ก็เลยเอาน้ำเอื้อยก่อนพี่น้อง คันเฮาอยู่ต่างแข้งแหละ เสียเงินพี่น้องเลย คันว่าคือบ่เต้เนาะคันสิว่า นี่ให้เพิ่นแล่นสำมะโนครัวพี่น้อง
ลุง ลุงนี่บ่เสียเด้อเนาะ
คืออ้นไปฝากท้องว่านเนี่ยอ้นสิบ่ได้เสียเงินเลยเด้พี่น้องเอ้ย เนาะกุ้ง
เสีย
อันนี้อ้นเป็นคนต่างแขวงเลย ยังบ่ทันได้มีสำมะโนครัวเสียเงินบาท
เอาแล้วเสียเนาะป้าป้า
อืมโอเคเสียหน่อย
อยากดื่มแล้วเหรอหึ
อิ่มเลย อิ่มก็ล้างมือมาอุ้มอีค่ะ กินข้าว
แม่มาเหรอ
แหนมเป็ดเนี่ย
เนี่ยมันเนี่ย ลุงเกิดเป็ดมาเหรอ
ไว้จะทำกินเด้ออันเด้อ
หลายนะ
เมื่อวันเลย อาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี